วี จูนี่แบมบู ปัน ออน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Unbox BNK
Unbox BNK
by Channel P Payu นะครับโอเควันนี้ของที่อยู่ตรงหน้านี่นะครับอันนี้5แผ่น10แผ่นแล้วก็นี่ครับหนังสือ
พี Payu นะฮะ กุลสตรี
กุลสตรีผม
อ่า
คุณดุกแล้วก็น้องการนะครับก็สั่งไป3เล่ม
ใช่
ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันแต่วันนี้เอางี้ก่อนเดี๋ยวเรามาแกะ ไอ
ซีดีก่อน
ซีดีก่อนเพราะว่าเราจะต้องเอาไปเทรดวันพรุ่งนี้ อันเนี้ยงานร้อน
เฮ้ยคุณไปวันอาทิตย์ไหมเหรอ
ใช่
เออ
ให้รู้ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะได้เตรียมตัวถูก นะครับตั้งแต่วันที่30ที่เราอ่านรายการล่าสุดไปจนมาถึงวันนี้วันที่ 5เริ่มตั้งแต่เมื่อวันที่3เนี่ยครูแก้วประกาศ
นั่นแหละฮะ ห้า อ๋อล่าสุด
คอนเสิร์ตเรียบร้อยแล้วอย่างที่เราเดากันนั่นแหละว่า คอนเสิร์ตโซโล่เนี่ยที่เคยพูดใน We Talk to You เนี่ยจะเป็นใคร
อ่า ก็เห็นเงากันไปบ้างละพอเราก็ได้ละครูแก้วแน่นอนและก็ครูแก้วจริงๆนะฮะ
ใช่ ก็ราคาออกมาแล้วด้วย
เคาะมาแล้วที่
2,500 บาท
ทุกที่นั่งนะฮะ
ทุกที่นั่งก็ถือว่าลุ้นกันแล้วกันว่าจะได้ที่นั่งตรงไหนเพราะพูดจริงๆว่าใครที่นั่งบนดอยก็ถือว่า ก็ดี <laughs> มัน
คือไม่มันสุ่มในสุ่มอ่ะคุณมันตลกอ่ะ
คือการสุ่มมันคือการสุ่มเพราะฉะนั้น
เออ
เราต้อง ก็ลุ้นกันว่าเราจะได้เห็นครูแก้วเนี่ยใกล้หรือไกล จะได้เห็นทั้ง
เออ
stage หรือว่าจะได้เห็นแบบครูแก้วแบบชัดๆ
คือไหนจะดวงที่ต้องได้สิทธิ์ซื้อบัตรนะดวงที่นั่งตรงไหนก็ไม่รู้อีกนะสุด อ่ะนะ
อ่ะเขาให้คน
เขายังไงฮะ
เดี๋ยวก่อนเขาให้มีผู้ติดตามได้2คน
เฮ้ยเดี๋ยว
จริง
ติดตามไม่สองคนปกติคือถ้าเกิดได้สิทธิ์ซื้อหนึ่งใบ จะพ่วงชื่ออีกสองคนเป็นสามคน
ถูกต้องรอบนี้พ่วงได้2คน
ป๊าด
ก็ถ้าใคร พ่วง2คนอ่ะเป็น3คนอ่ะและคุณได้ผมถือว่าคุณโชคดีมากผมพูดให้ได้แหละ
เอาให้สุ่มได้ก่อน <laughs> มีการประกาศมาด้วยว่ารายได้ส่วนหนึ่งมูลค่า1 ล้านบาทนะฮะจะเป็น เข้าสู่มูลนิธิของ BNK48 นะฮะ
ก็ถือว่า
ทำบุญ
มูลนิธิ BNK48 ได้ทำหน้าที่ มูลนิธิ BNK ได้ทำหน้าที่ของมันไปแล้วตั้งแต่ฟิกเกอร์
อ่า
เชอปรางและก็มารอบนี้ก็คือ คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตของครูแก้ว
ครูแก้วนะครับ
อพชยิ้มฮะพูดเลย คันปาก
ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มเพราะจะได้เข้ามูลนิธิ BNK48
ได้บุญได้บุญได้บุญ
โอเค
ผสมภาษีแล้วไม่พูดกันนะ
อ่ะ สิ่งนี้คือวันที่3แต่วันที่4เมื่อวานเกิดปรากฏการณ์ คุกกี้เกิดขึ้น ต้องยอมรับว่า BNK ดังเพราะคุกกี้
คุกกี้ fever อีกแล้ว
แล้วก็จะวิกฤตเพราะคุกกี้เหมือนกัน
คุกกี้
นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตอนบ่ายนะครับ เพจ BNK48 Application ได้ประกาศมาว่า
แอปพลิเคชัน นะฮะ
จะมีการ เก็บคุกกี้100คุกกี้ต่อการโอนบัตร1ครั้ง
สำหรับซิงเกิลของ Beginner นะครับมันมี 3ประกาศ3เวอร์ชัน
โอเค อ๋อเหรออ่ะเวอร์ชันแรกคือ
เวอร์ชันแรกคือประกาศมาเลยปั้งเริ่มใช้ทันทีและในระบบก็มีการอัปเดตระบบเรียบร้อยหมดแล้ว สักพักมาเลยครับกฐินกองแรก
<laughs> ว้า
โอ้ ไป
วเรียบร้อยอ่ะตัดสินใจใหม่
ปั๊บ ลบทิ้ง แล้วก็ ลงใหม่นะ
รอบที่สอง
รอบที่2
พูดว่า
เราจะเริ่มโอนแบบเก็บคุกกี้ในวันที่ 18 เมษายนเพื่อเป็นของขวัญหลังวันสงกรานต์นะคะ ของขวัญค่ะของขวัญ
กฐิน
รอบ2 บอเข้าไป
ว้าไอ้ผมไม่เห็น ประกาศรอบนี้ ประกาศรอบนี้ผมเลยรู้สึกว่า ผมเลยอ่ะจริงๆอ่ะผมหนึ่งในนั้นอ่ะผมเขียนคอมเมนต์ไว้ว่า คุกกี้ที่มันหายไปเนี่ยอย่างน้อยขอให้มันเป็นคาถาเหมือนเป็นคาถาได้ไหมผมจะได้เอาไปให้น้องเพราะมันรู้สึกว่าการที่แบบอยู่ดีๆ หายไป100คุกกี้เนี่ยโดยที่ไม่ประกาศก่อนว่า จะถ้ามีการโอนเนี่ยจะต้องเก็บเสียตังค์เนี่ย
ใช่ใช่ประเด็นที่เขาแบบโวยวายก็คือไม่มีการประกาศก่อน และ ในส่วนของ <laughs> การสั่งออเดอร์ซิงเกิล6อ่ะมันปิดไปแล้วแล้วเพิ่งประกาศหลังจากปิด
อืม อืม
ฉะนั้นมันมีผลมากต่อการตัดสินใจซื้อในตอนแรก
อืม
นะเพราะว่ามันมีการล็อกวันเกิดขึ้น
อืม
บางคนซื้อเผื่อเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็เผื่อกะว่าโอเคมันโอนกันได้นะโอเคกะโอนกันสบายๆ
อืม อ่า อ่า
แต่พอหลังจากปิดออเดอร์ปุ๊บประกาศปั๊บว่าเก็บ100คุกกี้ตีเป็นเงินธรรมดาคือ10 บาทเนี่ย
อืม
มันไม่โอเคมันเหมือนกับว่าอยู่ดีคุณก็มาเพิ่มค่าใช้จ่ายให้เราเอง
อืม อืม
โดยที่เราไม่ต้องการ
เอาง่ายๆมันผลักภาระ
ผลักภาระมาให้
อ่า
นะ
พอประกาศรอบที่สองเสร็จปุ๊บกฐิน
ตุ้มลงไปก็หายไปอีกรอบหนึ่งลบโพสต์ทิ้ง และ
ประกาศรอบที่สาม
เชื่อไหมครับ ปกติเราจะมีได้ยินคำว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส รอบนี้ฮะพลิกวิกฤตให้เป็นหายนะครับ ด้วยการบอกว่าที่เราโอนไปเนี่ยจะไป support น้อง หลายคนนะหลายคนคือแบบ ร้องอ้อหอเลยทีเดียวอ้อหอ
ออ่างหอหีบกันเลยทีเดียว
อ้อหอเลยทีเดียว
อ่า
เพราะคือในแง่ของเขาเขาจะมองว่า ทำไมต้องเอาน้องมาอ้างในการส่วนของเก็บค่าใช้จ่ายพวกส่วนนี้ด้วย
อืม
และถึงเราจะโอนนะเป็นการสนับสนุนน้องจริง
อืม
เราก็มีการปาของขวัญให้ในแอปแล้วตอนน้องไลฟ์นะแล้วก็ถ้าถึงโอนให้เนี่ยไอ้100คุกกี้เนี่ย
อืม
อัตราส่วนแบ่งอ่ะ10 บาทเนี้ยจะแบ่งไปกี่บาทให้น้อง
10 บาทเนี่ย เข้าน้องกี่บาท
อ่า
แค่นั้นเอง
ใช่ไม่มีใครรู้ มันกลายว่ามันเอี่ยวน้องเข้ามาในส่วนที่แบบว่าน้องไม่ควรต้องเอี่ยวเลย นะก็เคยค่อนข้างเดือดกันพอสมควรทีเดียวในส่วนประเด็นนี้
จริงๆอ่ะต้องพูดว่า ประกาศรอบที่2เนี่ยด่า Official ในระดับหนึ่ง
อ่า
แต่พอมาเป็นรอบที่3เนี่ย
โอ้โห
โอตะด่า Official ระดับหนักหน่วงกว่าเดิมอีก
หนักหนักเลย
ช่อง Spirit Toy Channel พี่โบพี่บอล Channel YouTube ที่มีแผ่นรองแก้ว BNK48 เยอะที่สุดในประเทศไทย
เยอะที่สุดในประเทศไทย
คุยกับพ่อบ้าน สเตชันด้วย
อ่าน่าหนักละน่าจะหนักกว่าเราเยอะนะ
ก็คือ หนักหนักมากคือแบบพูดเลยว่าเพราะว่า พี่โบพี่บอลเนี่ยซื้อของทีอะ ไม่น้อย
ใช่
แล้วพอมาเจอมาตรการที่3คือ100คุกกี้ต่อใบเนี่ย
อืม
พี่บอกว่าถ้าวันนั้นผมมีอะไรขึ้นมาแล้วผมโอนบัตรเนี่ยให้ใครก็ได้ให้ใครคนใดคนหนึ่ง100ใบเนี่ย ผมต้องเสีย 1,000 บาท
1,000 บาท
เลยเหรอ มันไม่แฟร์
ใช่
ซึ่งแบบทุกคนแบบโหเสียนั่นในตอนเนี้ยที่เราได้กันน่ะเหมือนที่ Online Station
ร้านใช้ไลฟ์อยู่เหมือนกันก็
ก็จะมีการพูดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันโอ้โหก็หนักหน่วง
ใช่ใช่ หนักหน่วงจริงๆนะเพราะว่า
ก็
มันเสียไปเยอะนะถ้าแบบหลายๆคนที่ซื้อเยอะจริง
รู้สึกมันไม่แฟร์เอางี้ดีกว่ามันไม่แฟร์กับใครทั้งสิ้นเลย
ๆคือตอนแรกครั้งละ100ตอนครั้งที่สามมา100ละใบคือแบบมันคนละ rate กันเลยนะคนละ rate กันเลยจริงๆแบบว่าแบบหนักหน่วงมากๆนะ
แล้วหลังจากนั้นก็ โพสต์นี้ก็หายไป
ใช่แล้วก็มีประกาศออกมา
ประกาศออกมาจากผู้บริหารแอปพลิเคชัน
Talent นะฮะของทาง Talent ประกาศมาว่าก็ในรอบนี้ก็ขออภัยแล้วก็ เราจะให้คุณฟรีๆในรอบนี้ รอบหน้าไม่รู้นะ
อย่าลืมนะว่า Talent อ่ะพูดว่าความผิดพลาดในครั้งนี้เกิดจากบริษัท Talent เอง
ซึ่ง ส่วนตัวผมนะความคิดผมคือมันเป็นไปได้ที่แบบว่าบริษัทเนี้ยไปทำงานให้กับทาง BNK Official เขาจะไม่มีการพูดกันก่อนหรือว่าจะปล่อยในส่วนของสิ่งนี้ออกมา ซึ่ง มันไม่ใช่ มันไม่ make sense อ่ะคืออยู่ดีคุณก็แบบโพล่งออกมาปึ้มจะเก็บตังค์นะ อย่างนี้โดยที่บริษัทแม่ไม่รู้เลยผมว่ามันไม่ใช่มัน คือก็เข้าใจในประกาศเขาประกาศมาอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าด้วย common sense อ่ะมันไม่ถูกมันไม่ใช่หรอก
ก็สรุปเลย issue 100คุกกี้เนี่ยจบ แต่จบแบบแคลงใจ
แคลงใจ
แบบ unclear สุดๆผมพูดอย่างเงี้ย
ต้องแบบจบแบบน้องพูดอีหยังวะ จบแบบอีหยังวะอย่างงี้ ค่อนข้างเดือดดาลทีเดียว
เดือดดาลไม่พอมีการประกาศด้วยว่า ถ้าคุณยังทำอย่างนี้ ไปเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับ
<laughs> ไปเซิร์ฟ
เขาพูดอย่างนี้เลยนะไปเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับ
เอาจริงนะ
เออ
คนไม่พูดอ่ะไปแล้วนะ
เออ
คนพูดยังพออยู่นะแต่คนไม่พูดเนี่ยไปแล้วนะ
เออ เออ
แต่ไม่ออก
คนที่พูดว่าลาออกเนี่ยจะไม่ลาออก
ไม่ออก ไอ้พวกจะออกเนี่ยคือแบบอยู่ดีไม่ก็ไปเฉยเลย
เพราะฉะนั้น Official ครับ Keep Relation กับ โอตะที่มีอยู่ด้วยนะครับให้ทุกๆปาร์ตี้ครับมีความสุขดีกว่า Official อยู่ได้น้องอยู่ได้โอตะอยู่ได้
ได้
ทำแค่นี้ครับผมเชื่อว่า วงก็จะไปได้อีกนาน
อยู่กันยาวๆนะฮะ
อยู่กันยาวๆนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันทำร้ายจิตใจกันไปมากกว่านี้เลย
ใช
เนาะ
่
เอาจริงๆอ่ะคือผมเชื่อว่าการหาเงินอ่ะหารายได้ให้ Official อ่ะมันมีได้หลายๆทาง
ใช่
อย่างหนึ่งที่ เรารู้กันนะครับก็คือ Official บอกว่า
จะมีการไลฟ์สด
อืม
จาก theater นะฮะโดยผ่านทางแอปพลิเคชัน
อืม
ผมว่าถ้าส่วนนี้ถ้าเกิดเปิดใช้งานขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย รับรองว่าค่าการใช้งานเนี่ย เงินที่ Official จะได้เนี่ยถือว่าเยอะแน่นอนเพราะว่าทางต่างจังหวัดมีคนรอดูเยอะมาก
อืม
นะฮะแล้วก็ทาง theater ชุดของ เซตเนี้ยเซตเนี้ยเซตปาร์ตี้เนี่ยยังอยู่อีกนะฮะ
อืม อืม
ยังขายได้เรื่อยๆ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเริ่มใช้งานแอปพลิเคชัน Live on Demand ของ theater ได้เมื่อไหร่ผมว่าน่าจะเป็นช่องทางหาเงินที่ ตรงไปตรงมาดี
อืม
นะครับสำหรับทาง Official
ลองหาพิจารณาสิ่งอื่นๆที่เคยสัญญากับโอตะไว้ละกัน
ใช่ใช่มีเยอะนะมีเยอะนะที่เหลือที่ยังแบบคุยไว้อยู่
นะ ผม เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะโอตะที่รับรู้แล้วอ่ะเขายัง support ได้อยู่
เขายังรออยู่
โอเค ต่อมาวันนี้
เอาละ
ตอนบ่ายแก่ๆมี MV ออกมา
จริงๆตอนช่วงบ่ายโมงมีการเปิดตัวนะฮะแล้วก็มีการปล่อยวีออกมาทันทีนะครับ bye bye
พลาสติก
bye bye พลาสติก bye bye ในพลาสติกนะ
คุณชอบไหม
เอ้ยมันก็สนุกดี
ผมว่าสนุกดีนะ
มันสนุกดีคือ
เลโทรดีนะ
มันเรโทรมากคือมันเอากิมมิคของ <laughs> ขบวนการ5สีเมื่อก่อนมา
อืม
ใส่เต็มเหนียวมาก นะในส่วนตัวเพลงเนี่ย ก็เป็นถือว่าเป็น original song เพลงหนึ่งละเพลงที่3นะ
อืม
original เพลงที่3นะตั้งแต่ดิโซโตนะฮะ Where We Belong นะมาถึงเพลง Bye Bye
อืม
นายพลาสติกเนี่ยนี่เพลงที่3นะเอาจริง
จะรวมอัลบั้มเป็นพิเศษไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยว่าจะรวมหรือไม่แต่คือเป็นที่น่าสังเกตว่าเราเป็นวงน้องสาวที่มีเพลง original อ่ะ3เพลงแล้วซึ่งทางฝั่งจาการ์ตามีแค่เพลงเดียวนะ
อืม
JKT มีแค่เพลงเดียวเรามี3เพลงตอนนี้ซึ่งถึงจะไม่ใช่เพลงแบบว่าเป็นเพลงที่ ค่อนข้างแบบ official
อืม
นอกจาก Where We Belong นี่ถือว่า official อยู่เพราะว่ารวมอยู่ในซิงเกิลแต่ว่าแบบเพลงอื่นเนี่ยก็ถือว่าดี
อืม
รอบนี้เพลงออกมาโอเคเพราะว่าเป็นฝีมือ ครูแมนและครูเอ๊ะเหมือนเดิม
น่า ก็ถือว่าไว้ใจได้
นะ คนชมเยอะเสียงดีเสียงดีเสียงดีมากพอแบบเป็นเพลง
อ่า อ่า อ่า
original sound แล้วเสียงดีมาก
อ่า
นะเพลงก็แบบแนวสไตล์ long form แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
อ่า
เอาเข้าไปนิดนึงสนุกสนุกครับสนุกสนุก
อ่า ก็ถือว่าทำได้ดี
มา
มา
เริ่มแกะ
เริ่มแกะเดี๋ยว
อะไร
เราต้องสุ่มกันก่อน นี่คือ
CD
CD
ซิงเกิลที่ 6 Beginner
โอเค เดี๋ยวเรามาขอซูมดู
จะเห็นได้ว่านะฮะ ปกมี 2 แบบที่เราเห็นกันในตัวอย่างนะครับ ก็คือปกของฝั่งสีขาวและสีดำนะครับ
โอเคอ่ะ ปกสีดำ
ด้านหลังนะฮะเป็นส่วนของด้านหลัง
นะครับอันนี้ปกสีขาวนะครับ ถือว่า layout สวยมากเลยนะผมว่า
สวยมากชอบมากๆ
ใช่ไหม
เอาจริงคือแบบชอบมากๆเลยว่ะ ไม่เคย ปกซิงเกิลไม่เคยเป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกผิดหวังเลย
อ่า
ดีทุกรอบ
อ่า
เป็นสิ่งเดียวที่ดีสม่ำเสมอ
อ่า
ในส่วนของทางฝั่งจากฝั่ง Official และทีมออกแบบนะ
อ่าฮะ อ่าโอเค
ชอบมากจริง
อ่า สงสารคุณไข่อ่ะ
ทำไม
คุณไข่ตั้นรักอ่ะ
<laughs> ถ้าเตะเนี่ย
คุณไข่เนี่ยดูคุณไข่คุณไข่เตะคุณไข่น่ารักอ่ะ
ต้องถามว่าคุณไข่เตะกี่รอบกระโดดกี่รอบดีกว่ากว่าจะออกมาท่านี้ได้
เออ เออ เออแต่ด้านหลังนี่คุณไข่นี่กำลังเขย่งก้าวกระโดดเลยนะครับ
ทำไมคุณไข่ดูหลุดเฟรมตลอดเลยวะ
เออ
หลุดจากกวนทั้งหมดเลยอะเดี๋ยว
อืม
ใคร
ไม่แต่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ น่ารักดีนะ
ก็น่ารักแหละ
เออเออ
แต่ก็แบบแปลกใจเฉยเพราะแบบดูหลุดออกมาจากทุกคนเลย
เออ อ่าฮะโอเค
ทีมกราฟิกครับคุณคิดอะไรอยู่ครับ
เอ้ยอย่างเงี้ยแหละโอเคแล้ว อ่ะไปแกะกันดีกว่า
เดี๋ยวเลือกก่อนยังไง
อ่ะคุณเลือกเลย สามอัน
ครับผม สามอัน
ผมเลือกของผม อ้าวจิ๊บปูเป้
เราซื้อวันไหนกันไปบ้างนะ
ซื้อทุกวันที่มีจิ๊บ
ทุกวันที่มีจิ๊บ
ใช่ เพราะว่า คามิโอชิของคุณน่ะ
มีทุกวัน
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 ของคุณกับคุณการมีทุกวันแต่ของผมอ่ะ มีไม่ทุกวันอันนี้ของผม อันนี้ของน้องการ อันนี้ของคุณ
อย่า
แกะพลาสติกออกให้หมด อ่ะ คุณดุคุณก่อนเลย
รอบนี้คงไม่ใส่ถุงมือเพราะว่า เอาจริงๆเราเห็นแล้วว่า
มันใส่ซองมาแล้วนะ
ใช่มันมาแล้วพร้อมซอง
ใส่ซองใส่ไข่ด้วยนะ
ใส่ไข่มาด้วย
เออ
อยากจะบอกว่าพอดีที่ออฟฟิศผมให้ออนมานะฮะผมเลยค่อนข้างจะสบายตัวนิดนึงตอนนี้
โดทิ้งกัน
เอา beginner นะฮะ
อ่ะดู อ่ะอันนี้ด้านหน้านะครับ โอเคนี่ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวเรามารูดกันอ่ะคุณรูดเลย อยู่ในเฟรมหน่อย
ปกติเราจะมาลุ้นกันว่าไอ้ยะรูดง่าย
รูดง่ายไหม
รูดง่าย เนื่องจากเราไม่ได้แกะซองซิง5เลยไม่รู้ว่าเอ้ยมันยากขนาดไหนแต่ว่าเทียบ
ใช่ใช่เราไม่รู้สิ่งห้าเท่าไหร่
ซิง4แล้วถือว่าง่ายขึ้น
ดีขึ้นเยอะใช่ไหม
ดีขึ้นดันง่ายแต่ก็แอบดึงยากนิดนึง้
โอ ยเท่เว้ยนี่
In your position set นะฮะ เขียเงาสะท้อนแสง
นี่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 อ่ะ อันนี้ด้านหลัง
มาครับเป็นเชอร์ฮะ
โอ้โหเชอร์ครับ
Bright Side กับ Dark Side นะฮะแล้วผมค่อนข้างจะเรียงลำดับพอสมควรนะฮะ
เรียงเลยครับ1 2 3 4 5 6
3 4 5 6 7 8 5
7 8 แล้วก็9
9 10
10 11 12 13 14 15 16 เรียงนะครับ
11 12 13 4 15 16 นะครับว้าเรียงไป เปิดมาป้าง
สวยนะ
สวย
สวยนะ
CD นะฮะ สกรีนออกมาเป็นสีขาวสีดำนะฮะยังอยู่กับโทนของความมืดและความสว่างนะฮะในส่วน BeginnerTH ก็ แยก track ชัดเจนนะฮะแค่มี track ของ BeginnerTH นะครับแล้วก็มีเพลงที่2เป็น KiminokotogasukidakaraTH นะฮะ แล้วก็ Let You Go
ขอซูมขอซูม
นะ จะเป็นแบบธรรมดาแล้วก็ฝั่งขาวนะจะเป็นแบบฝั่ง off vocal นะครับด้านข้างก็จะมีเกี่ยวกับพวก detail ต่างๆนะฮะ
BeginnerTH KiminokotogasukidakaraTH แล้วก็ Let You Go เพลงประกอบ
Go นะฮะ
Where We Belong
Belong นะหนังของน้องๆนะครับ
นะครับ โอเค นี่คือสิ่งที่เราจะได้ ก่อนที่เราจะไป
ลุ้น
ลุ้น
ดูข้างในก่อน
ดูข้างในก่อน
มีอะไรบ้าง เปิดไปด้วยกันนะ เปิดออกมา
ปุ๊บ เพลงนะครับ
เอ้ยเราคลี่หมด
มีเนื้อเพลง
มีเนื้อเพลงแน่นอนอยู่แล้ว
มีเนื้อเพลงแน่นอนรับ
ปั๊บ
เนี่ยผมพูดเลยว่าถ้าอย่างเงี้ย ใส่กรอบติดผนังห้องได้เลย
ได้เลย สวยนะฮะ
ใส่กรอบติดผนังห้องได้เลยขอซูมเอา
นะครับเป็นในส่วนของ
เนี่ย
ที่เราจะเห็นในเป็นรูปโปรไฟล์ในเว็บของ
ใช่
BNK นะฮะ
สวยเลยเนี่ยใส่กรอบ
Beginner นะฮะ
ทำกรอบมาใส่สวยเลย
ชัดเจนนะฮะเชิญเป็น center ตรงกลางของแผ่นนะฮะเห็นได้ชัดทีเดียวนะครับ
ครับ
สวยจริงสวยจริงอันนี้เห็นแล้วสวยตั้งแต่ชอบตั้งแต่ตอนที่ขึ้นเพจละ ถือว่าทำได้ดี
ถือว่าทำได้ดีนะครับ
พลิกมาอีกด้านดีกว่า
ก็เป็น
ในส่วนของเนื้อเพลงแล้วก็
เพลงแล้วก็เนื้อเพลง
เครดิตผู้ทำนะฮะ
ครับ
ทั้ง3เพลงเลย
โอเคก็ถือว่าทำสวยทำได้ดีเลย
ทำสวยทำดี
ทำสวยทำดีชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยข้ามไป
เอ้ยข้างหลังโอเค
ข้างหลัง
มีตาให้ดูนะฮะเป็นตาที่เราเห็นตอนแบบตอนช่วง
มี
teaser มั้งหรือเปล่าที่แบบมาแบบ
เป็นช่วงโปรโมทตอน
ช่วงโปรโมท
คอนเสิร์ต Thank you and Beginner
ให้เห็นแบบตาแบบให้เดาๆว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างนี้
โอเค อ่ะเอางี้เลยดีกว่า เรารู้หมดละซีดีมีอะไร เอารูปออกมาให้หมดเลย
ได้
เอารูปมาวางให้หมดเลย โอเค
ปิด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 
จบไปนะครับ
นะเนื่องจากบัตรจับมือเป็นบัตรแบบ e-ticket นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นก็จะไม่มีบัตรจับมือภายในกล่องนะครับใครเปิดมาตกใจว่าไม่มีบัตรก็ไม่ต้องแปลกใจไป
ครับ
นะครับแต่เปิดมาไม่มีรูปเนี่ยควรตกใจนะ
อ๋อ สรุปคือเป็นติ๊กเกอร์
เป็นติ๊กเกอร์ตรงมุมบน
เป็นติ๊กเกอร์มุมบนนะครับคือถ้าแกะเนี่ยติ๊กเกอร์จะขาดออกจากกันนะ
ทันที
เป็นการยืนยันว่า
ไม่มีการแกะเกิดขึ้น
ซีดีไม่มีการแกะเกิดขึ้นก่อนถึงมือเราแน่นอน อ่ะ
ก็ดีใจ
คุณ ตรงนี้
บอกเลย
อันแรก3 2 1
เอาเลยเหรอ
เอ้ยไม่ต้องเอาลุ้นดิลุ้นดิ
ปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวอ้าว
เฮ้ยออนเหรอ
ไม่น่าใช่
ใครอ่ะ
คิดว่าตาหวาน
เหรอ
หรือเปล่าวะ
จูเน่
จอนอ
โอ้ จอนอ
จอนอฮะ
โอ้โหอัตราต่อรองสูงมาก
มาในชุดของในมิวสิกวิดีโอนะฮะ
เอาออกเลยครับเอาออกเลยครับ
เอาออกอะไรคุณ
เอาออกเลยครับ
ใจเย็นอยู่ในซองไปก่อน
ออกเลยครับนี่
อ๋อให้เห็นชัดๆใช่ไหม
นี่เห็นไหมครับ โอ้โหคนแรกก็จอนอแล้วครับทุกคน
ก็มีกระดาษไขอยู่นะฮะที่คอยกันให้ไม่ให้ว่าเป็นรอยนะฮะ
โอ้โห ต่อเลยครับต่อเลยครับ
แล้วก็ตัวกระดาษมันรองด้วยกระดาษแข็งด้วยนะครับ ในส่วนนี้ถือว่าโอเค
ทำดีชมครับชม
เอามาก่อนจะเอามาบังต่อไม่ใช่อะไรหรอก เอ้ยช่างมันอันนี้ก็ได้
อันนี้ เสร็จละ
อย่างเงี้ย ปั๊บลงมา
เฮ้ย จิ๊บปะ
เฮ้ย
อุ้มปะ
หัวอย่างนี้น่าจะต้องอุ้มนะ
อุ้ม
อุ้ม
อุ้มครับ คิมิโนโกโตกะ
ก็โตว่า สกีดาคาระ
ไป
ไปน้องอุ้มนิ่มนะฮะมาในชุดของชุดเซมของเพลง2 นะฮะ
น้องอุ้ม น้องอุ้มนะครับ นี่นะครับอุ้ม เฮ้ยดูในนี้เหมือนชัด
ก็กระดาษไขมันก็แบบต้องมีมุมนิดนึงมันเห็นชัดอยู่แล้ว
นี่นะครับน้องอุ้มนะครับไป
น้องอุ้มครับช่วยงานนึงนะน้องอุ้ม ใบสุดท้ายครับ
สุดท้ายครับ อุ้ยโรงเรียนครับ
background อย่างนี้
โรงเรียนเลยครับ
ชัดเจนฮะว่าKiminokotogasukidakaraTH
ลง เฮ้ย
อะ
เฮ้ย
อะ
เฮ้ย
อะตายอย่างนี้
เฮ้ย น้ำใส
เหมือนก่อนเลย
ก่อนเหรอ
ก่อนชุดนักเรียนเฮ้ยสวยสวยสวย
ก่อนชุดนักเรียน เอ้ยน่ารักอยู
ชุด detail ชุดนี้สวยเลยสวยเลย
่ มาเลย
เห็นไม่ชัดใช่ไหมเอาสิ
ใช่นะ
นะ
ไหน
เฮ้ย
ก่อนชุดนักเรียนน่ารักนะ
รูปนี้สวยรูปนี้สวย
เฮ้ยสวยเลยนะ
รูปนี้สวยเลยนะ
จริงๆก่อนสวยอยู่แล้ว
ใช่
ชุดแต่ชุดนักเรียนนี่เสริมเลย
ดีดีดี
ดีเลย
ชุดนักเรียนดี
ไป ของคุณการดีกว่า
นะ
นะครับของคุณการนะครับผมเปิดเลย
เปิดไปเลย
ผมคนจริงๆ1
2
2 3
ไป น้องจ้า
น้องจ๋า
เยี่ยมนะ
อ่าฮะ
ชุดเซมเพลงรองฮะ
ชุดเซมนะครับน้องจ๋า
ของไส้กรอกของเรานะฮะผู้เพิ่งล่าสุดได้ของขวัญจากคุณแก้วไป
นะ ต่อไป นั่นก็คือ
กระเป๋าสักอย่างนี่แหละ
เอาน้องจ๋านะครับน้องจ๋า
ของแบรนด์เนมผมไม่สำคัญ
คนที่สองครับ
ปั๊บปุ๊บ
บอล
ไอการมึง
การดีใจด้วย
ดีใจด้วยนะ
รูปที่สาม
พัมพับ
จิ๊บ
อย่างน้อยก็มา
yes yes
อย่างน้อยก็มา
ผมเทรดกับน้องการได้แน่นอนจิ๊บเทรดกันซึ่งหน้านั่นแหละ
เทกันซึ่งหน้าอย่างนี้แหละ
คนที่สี่
ฮึบ
ผักโขม
โอ้ยนี่มัน
ผักโขม
เซตของ ซิงเกิลเพลงสองนี่หว่า
ผักโขม
ชุดนักเรียนนะ
เนี่ยโอ้
คิคิของเรา
อ่าฮะต่อมา
คิมิโนะอีกไหมเนี่ย
หนึ่ง
2 1 2
หนึ่งสอง
ฮึบอ่ะ
ก่อน
ก่อนนะมาเป็นก่อน
โอ้โหรวมกับของคุณนี่คือคอมเลยนะครับ
คอมพิวก่อนนะฮะ
คอมเลยนะครับ
น่า
นะครับ
ได้เดี๋ยวน่าจะมีหลังไมค์กันนะฮะ
ได้ ต่อมาครับคนสุดท้ายของเกาะน้องการ1 2 3มิวนิกโอ้ลีกมิวนะ
รักมิวนิก
เยี่ยมไปเลยสรุปน้องการได้ Undergirl หมดเลยนะครับ
ได้ของเพลงสองหมดทุกคนเลย ทุกใบเลยนะ6ใบเพลงสองหมดทุกอันเลยนะ
โอเค
โอ้
อ่ะสุดท้ายของผม
แจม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 
นะขอเลย
ไม่ง่วงไม่ง่วง ขออะไร
ปูเป้ และจิบ
ปูเป้ ชิปมาแล้วไงจะเอาอีกใบใช่ไหม
ตะกี้ชุดจิบชุดนักเรียน
อ่ะ ก่อนแล้วกันชิปชุดเซม
ขึ้นมาเลย3 2 1
ฮึบ ฮึบดิ ว้า
วี
ว
โอ้ยละเยอะ
ช่างน่ารักอย่างนี้อู้
โอ้ยละเยอะโอ้โห
เฮ้ยสวยเลย
โอ้ยสวยเลย
สวยเลยเนี่ยเปิดเหม่งเนี่ย
เปิดเม่งเลยน่ารักเลยอ่ะคนที่สอง1 2 3
ฮึบ
จูเน่
ยูเน่
โอ้โห
อยากมีแฟนแล้ว
ถูกเพลงถูกเพลง
ถูกเพลงตั้งแต่เขาแล้วถูกแล้วล่ะ
อ่ะคนที่สาม1 2 3
ปึ๊บ ว้าว
แบมบ
น้องูแบมน้องแบม
โอ้ยดวงจะดีเกินไปแล้ว
เฮ้ยของคุณนี่ผมหน้าถีบมากเลยเนี่ย
ชิปกับปูเป้อยู่ไหน คนที่สามคนที่สี่คนที่สี่หนึ่งสองสาม
ฮึบ
ปัน
ปัน ปัน
ปัน เริ่มเกลียดกูยัง
เริ่มเกลียดละ เกลียดตัวเองนี่แหละเลือกก่อนเนี่ยเลือกก่อนเนี่ยเกลียดตัวเองมากเลย
อ่ะคนที่ ห้าหนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
ออน
เฮ้ย ผมโอเคผมได้มาแล้ว
เอาได้รูปนี้มาเหรอ
รูปนี้แหละ
โอ้โห โอ้โห รูปที่ หกรูปสุดท้ายปูเป้
เฮ้ยอ๋อโอเคโอเค
ปูเป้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 หนึ่งสองสาม
เป้
พระโคม
อ้าวซ้ำ
ซ้ำ จบ
จบไป ผมบอกเลยว่าคุณสบายมาก
น่ารักสุดๆใจผมเต้นแรง
สุดๆแน่
อ่ะ โอ้ยคุณก็ดีเถอะ
ได้ผมได้ไม่มีปัญหาอะไร ดีทุกคนดีทุกคน
อ่ะโอเค อ่ะผมได้นะครับผมได้ V
V
V ชุด
V ชุด beginner
V beginner จูเน่ชุดหลัก
ชุดหลัก
แบมบูชุดหลักนะครับ ปันชุด
MV
MV ออนชุด
ใช่ชุดหลัก
ชุด beginner แล้วก็
ผักโขม
ผักโขมชุดนักเรียน ส่วนน้องการนะครับได้จิ๊บ นะครับ ได้จิ๊บนักเรียนฟอนต์นักเรียน จ๋าชุดเพลงหลัก จ๋าชุดหลัก มิวนิกชุดหลักก่อนชุดหลัก
แล้วก็ผักโขมเหมือนกัน
ผักโขมชุดนักเรียนส่วนของคุณได้
ก่อนชุดนักเรียน
ก่อนนักเรียน
นะ
จอนอ
นะ
พุงจอนอ โอ้พุงจอนอ
มีแพ็คอยู่อ่ะ
จอนอชุด MV แล้วก็ น้องอุ้มชุด เพลงหลัก
นะครับผมรู้แล้วว่าใบเนี้ยจะไปอยู่กับใคร
อยู่กับใครครับ
น้องที่ออฟฟิศผมครับ
โอ้ เพราะว่าคุณไปเอาของออนมาใช่ไหม
ไม่ใช่
อีกคนหนึ่งใช่ไหม
ออนไปอีกคนหนึ่ง
โอ้โห วันนี้ก็ เรียบร้อยละ
เฮ้ยถือว่าเขาคละได้ดีนะ ถือว่าไม่ค่อยมีซ้ำเลยเราเจอแค่ผักขมซ้ำ
ผักขมซ้ำก็ถือว่า โอเค
เฉลี่ยกันไป
เฉลี่ยผมถือว่า15แผ่นและซ้ำหนึ่งนี่ผมถือว่าโอเคแล้วนะ
โอเคนะโอเค
คละนะถือว่าคละนะ
คราวหน้าเรามีกี่แผ่นนะ
คราวหน้าอีก9แผ่น
อีก9แผ่น
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ใคร
นะฮะ
ใครที่มี ปูเป้นะครับ
<laughs> จิบด้วย
เจอกันในเทรดโซน
วันไหน
อ่า วันที่7
วันที่7
คุณซื้อให้ผมแล้วใช่ไหมคุณซื้อบัตรให้ผมแล้วใช่ไหม
ซื้อแล้วสิ
โอเคโอเคโอเค
แหม
โอเคครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนตัดภาพมาที่ ผลประกอบการของเรานะครับแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยว เร็วๆนี้เจอกันกับ คลิปกุลสตรี
นะฮะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ถ้าติดตามดูว่างานลับเขาจะเป็นงานอะไร
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
นะฮะ
นะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น่ารักสุดๆใจผมเต้นแรงอยู่
เดี๋ยวเราก็มา
แกเดินทางนะ